เป็นเกลือตัวนี้เป็นโตฮัตสุนะครับเป็น10 9.8 แรงนะครับนี่เรือ3ขนาด 3.3 นะครับ นี่ ยกได้คนเดียวสบายๆล่าช่วยจำหน่อย
ต้องเอาหางขึ้น
ไฟเทคนิคไฟเทคนิค ระวังลื่นนะ
ผมมันเสีย
พี่เข้าไปไอ้นี่เลยครับเข้าไปประจำในเรือเลยเดี๋ยวให้น้องเขาไอ้นี่เอ้ยเรือมันลื่น โอเค ช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อยช่วยจับเรือหน่อย อ้าวล่าลืม <laughs> อ้าว แกะถุงเลยโยนไปข้างในอ่ะ ล่าเดี๋ยวไปเปิดทางใช่ไหมแล้วก็ให้เขาพี่เขามาส่งข้างในโอ้ย ให้พี่เขามาส่งข้างในไปเปิดแรมออก จะลองวัดกับ18แรงนะ <laughs> เฮ้ยน้ำมันเราเหลือไหม ดูนี่ด้วยดูลูกศรด้วย เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนก่อน